เลิกดียามดีไม่ได้อยู่ที่เวลาเก้าในเลกาเก้านาทีไม่มีนะ,นะต้องไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงไหมไม่จําเป็นไม่ต้องความทุกข์ในชีวิตเรยมจะหมดไปเยอะนะออกจากบ้านเวลาเที่ยงไม่ได้เงาหัวไม่มีไม่เกี่ยวตัดผมวันพุธไม่ได้ไม่มีนะอยากทําอะไรทําไปนะพเจ้าบอกสัตว์เราใดประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นเลิกดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นประพฤติชอบคือลายประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตกุศลกรรมบทสิบนั่นเองโยมมีความตั้งเจตนาว่าเราจะรักษากุศลกรรมบทสิบไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการไม่พูดโกหกไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจอ้อไม่พูดส่อเสียด ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่มีมิจฉาทิฏฐิ